สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับเนี่ยน้ำมาแล้วครับน้ำมาพี่น้อง เอา
คิดไงอ่ะ ถ่ายรูปผู้จิต
นี่ครับผม
เราถือปลาขาวอีจูไงก็ตีไทยให้เบิ้ง
ครับคุณแฟนแคนจ้องครับ <laughs> นี่ครับมาเบิ้งกันครับนี่
บ่มีดอกปลาในถัง
โอ้ขายเบิดแล้วเอ้ยนี่ครับบรรยากาศพี่น้อง โอ้น้ำมาครับบ้านแดงครับน้ำ น้ำฝนน้ำฝนปลาถือพี่น้อง สังเกตได้ง่ายรถ คัน บ่มีคนแสดงว่าปลาไปถืออันนี้คนหลายแสดงว่าปลาพอได้เก็บนะครับ
เอามาเด้อแหเก่าเส้นวันป่าธรรมชาติบอกดู
เอาไม่ต้องบอกดอกกันว่าปานนี้แล้วอ่ะโอ้บ่ละพี่น้องเสียงลูกแหลงตะละผืนครับ เอา เอามาลุ้นกันครับ โอ้ยนี่นี่นี่ยกดูยกดูยกดูนี่ครับปลาไม่ต้องวานนะครับพี่น้องมือนี้แบงเอาครับ
คือบ่ไทยตั้งแต่เมื่อวานก่อนโว้น
โอ้เมื่อวานติดภารกิจ เอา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 มาเบิ้งไกลๆพี่น้อง เอา โอ้นี่ครับปลายังนะปลากา ปลากาหรือว่าปลา ปลาหมอช้างเหยียบนะครับนี่ครับเด้เบิ่งจับเบิ่งตัวปลาด้วยโอ้ไข่เต็มท้องแล้วเนี่ย อืม ครับเซียนแมน ครับต่อคิวครับผมต่อคิว ต้องมีคิวเนี่ยผมต่อผู้ใดเนี่ยผมอ่ะ ต่อพี่กรณ์จ้ะ โอเคโอเค พอได้ไปปิ้งจักเออไปทอดเป็นดอกปลากาต้องไปทอดเนาะ
บ่ต้องวางก็ได้เอาปลาในถังไปกินเอา
โอ้เสียเชิงครับเสียเชิงครับ เสียเชิงครับผม ครับโอ้ถือทุกคนครับเป็นปากกานะครับ
โอ้ยปลาหาเส้นปลากระเยงมาเลยไม่จะติด
ยามเว้นพี่น้อง
เออถามว่าปลากดเขาคือ
นี่ครับบรรยากาศครับฝนตกน้ำมาพี่น้องหาปลา
โอ้หนังตะลุกไป
หาอยู่หากินครับ หืม พี่น้อง อืมครับ ถ้าปลาถึงบ่เอิ้นกันครับนี่ครับแอบแซบครับเนี่ยท่านว่า โอ้บรรยากาศฟังนี่ครับพี่น้อง เอามาลุ้นกันครับ
โอ้ยบ้านเห็นได้ปลาใหญ่บ้านไทยอย่างนี้เว้ย
<laughs> โอ้ ผมเปิดเพลินเนาะช่องผมเนาะ บัว
บ้านเห็นได้ปลาใหญ่นี่มีอย่างเว้ย
เอา ได้ถุงแดงของเจ้าอ่ะถุงแดงไงเด้อ โอ้ นี่ครับพี่น้อง อ๋อสองถุงเลยจ้ะ
บ่อะไรของก่อน
โอ้
โอ้โห
โอ
มาตองถุงโคตรมาละไม่เจียนเลย
้พี่น้อง โอ้ปาดแม่นยังเนี่ย
ก่อนแล้วนั่นน่ะ
พี่น้องมาแต่จากหมงน่ะ
ตีหนึ่ง
มาแต่มงเนี่ย
มาตีสี่ตอนวันสองโมงเช้า
ได้ห่อเข่าห่อน้ำมาบ่ล่ะได้กินข้าวกินน้ำบ่ หรือว่ามาขอเพิ่นอยู่ข้างหน้านี้ <laughs> เอาเราหยอกกันครับผมพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องเล็งแล้วครับ
มันซีเรียสเนี่ยแหละอ้อมไก่เนาะ
เอาเร็ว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  เอาหนึ่งสอง จวดโอ้ยเสียงแห่ลงพี่น้องเอ้ยคักแน่อะไร ตำบ่ตำบ่ เอามาแล้วหนึ่งครับหนึ่งสองครับโอ้เอาสี่เข้าไปเฮ็ดเป็นยั่วเอา
ดึงแห้งๆ
สามอู
ซ้อมแห้เป็นอ่ะดึงดึง
เต็มเผาอาญะละบัดนี้เอา
ดึงกันแห้ง
เอาเอามางใดเนี่ยมาถือแค่ดังเดียวเนี่ยเอา
ดึงดึง
อู้
ดึงแห้ง
เอาเอาเอา
ย่านขาดขนาดนี้เลยซ้อมแหเป็นยั่ว้เออ
อู อาญะเลยพี่น้องบัดเนี่ย เฮ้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  อ่า
แหขาดที่เสีย
บัวผู้เรา ตัวตัวนี้ด้วย น้องเออ โอ้นี่ครับหอดน้ำมันถือกับฟ้าเอาครับผม ป่าน้ำฝนครับน้ำกำลังไหล จวดอุ้ย ต่ออีกสายกระไดต่ออีก <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศสองข้างครับ ลำห้วยครับ
มีมีอะไร
ถึงรอบอีกแล้วถึงรอบอีกแล้ว เอามาลุ้นแหนี่ครับผม ผู้ใดเนี่ยอยู่หลังต้นตาลแบบนัดจ้ะ ตำบ่ตำบ่ โอ้หินไหลครับหินไหล บรรยากาศครับนี่ บรรยากาศอยู่ทงครับ นี่ครับโอ้สองตัวอยู่ครับนี่ สองตัวสามตัว อ้าวผม บ้านหมาเบิดมือบ่ตึกสันว่าหมาใกล้ๆไปเนี่ยตึกป่าอย่างมันเนี่ยอ๋อ
ตัวนี้ปากกาเอา
อืม
ตึกมาเก่งน้อยวะ
เอารุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น
ใส่เถอะวะ
อืม เอ๊ะ เด้ โอ้นี่ครับ โอ้นะครับเสียเขียวๆนะครับอาญาอยู่ครับ โอ
แจ๋ว
้ อ๋อบาดถือบาดบ่ถือพี่น้อง ลุ้นกันไปครับ จวดโอ้ย เสียงแห่ เอาพี่น้องครับมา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 เขามาเบิ้งเขามาเบิ้ง นี่ครับผมมือปืนครับตั้งป้อมล้อครับแต่ละคนครับ ผู้ใดแม่แล้วก็ไปบ้านเด้อผู้ใดแม่แล้วก็ไปบ้าน <laughs>
สองโมงเช้าอ่ะ
เอาละครับนี่ครับเบิ้งค้นครับนี่มาตีห้าครับตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครับผม โอ้
ผู้ใดมีผู้ใดมาได้หรอ
ครับจัว
พี่ไปนั่งตีนแหอยู่ต้นพูดน่ะ
ตีสามครับนี่ตัวครับตัวครับ
พู ดพี่ไปนั่ง
พอแล้วแล้วได้หลายครับนี่ประมาณเจ็ดแปดโลได้อยู่ครับ
ป้าแจ้งมันอยู่พุ่นน่ะ ไปนั่ง
กาพี่น้องเอา
อยู่ต้นตาลพุ่นน่ะ
มาลุ่นแหนี่ต่อต่ำบ่
ด้วยจะตู่สองตัว
เอา
พี่ไปนั่ง
เออ มันแหยี่ห้ออย่างน้อยมันเอามาแล้วครับมาแล้วครับปลาหนังมาแล้วครับ
ไปนั่งงมแห อยู่ต้นตาลพุ่นน่ะคนเดียวอ่ะ
อื ม นี่ครับโอ้ปรากฏเนี่ย เอา ปลาหนังมาแล้วปลาหนังมาแล้ว จากตัว โอ้ปลากระแยงไงอ่ะเห็นบ่ นี่ครับปรากฏครับนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ มันเริ่มจะค้ำครับผมมันเริ่มจะค้ำ ปลาหนังเริ่มเข่าครับ สมควรครับสมควรครับสมควรอยู่ หวานซะให้อีกสองแชร์ก็ได้ครับ <laughs> เอาหยอกกันครับผม เออหกทุ่มหกทุ่ม
ไป
บ่เหลือหกทุ่มเร็ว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 
เดี๋ยวนอนหาของกัน
อาญะผู้ละอู้แห่ครับเขาไพ่วานผู้ละหกศอกครับอันนี้จัดไปสิบสองศอกเนี่ยโอ้คักพูด
ว่าวันนี้เก้าสองเรา
โอ้
ขี่ตัว ขี่ตัวเพิ่นกระดอกกระเดียดอ่ะ โอ้ย ป่าอีเปิ้มาเจ็บกูน่ะ ป่านี้น้อยอ่ะ
ตัวใหญ่ท่านยางก็เบิ่งดู นี่ นี่โลแปดสิบแล้วครับซ้ำนี่ครับปลาหมูนี่แพงกว่าปลานิ้นนะพี่น้องปลานิ้นหากินได้ยากครับเออได้ง่ายดอก
ป่านี้ไอ้ป่านี้โลละร้อย
เอาโลลอยอีกละเก๋ทับกันเอาขายผมขายหน่อยในทางมีหาตัวเนาะ
ควานไปบ้านไปขายปลาเหรอบักนี่แม่
เอาอีกแล้วครับจมไปแล้วครับจมไปแล้วอีกดูจมไปแล้วอีกดู
ผมจะกลับแล้ว มันที่เน่า มันบ่เน่าดอกปลาผม
มาแตตีสามพี่น้องมีแต่คนไล่หนีครับนี่ครับ
มันจะเน่ามันกี่ปลาน่ะ
ปลาบ่เน่าดอกครับคนเนี่ยจะเน่าครับ
คนมันจะแหลว
เมียไหมไม่ต้องซื้อดอกทำคือดอกหมดละค่าของก็ได้ดอก
บ่ถือ
เอาบ่ถึงไหนขึ้นดินเด็ดเด็ดอยู่
ถือสามสี่ตัวอยู่
โอ้หนึ่งสองสามประตูมาเป็นคณะเลยบัดที่เนี่ยเอา
เอาเบิ่งดูบ่ได้เอา
โอ้สุดยอดครับผม
แหหกเส้นว่ะ
มาเป็นคณะเลยครับโอ้ นี่พี่น้องบรรยากาศยามแลงครับนี่ โอ้ยคนกะ บานอยู่เรื่อยๆครับ ครับบาทนี้เล็กตัวครับบาทนี้ สี่ตัวเลยครับโอ้ใส่งามครับผม อ๋อประหยัดอาหารเย็นครับประหยัดอาหารเย็นแต่ว่าเปลืองน้ำมันครับ เรื่อยๆครับลุยต่อครับผม บัตรฟรีบัตรฟรี
บ่เนาปากกาขังดี
บัตรฟรีบัตรฟรีครับเอาจวด เอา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 รุ่นตำบ่ตำบ่ ครับผม จวดโอ้ยแห่ไหม มีแต่ผืนใหญ่ๆครับ นี่ครับขนาดบ่ต่ำเลยเนี่ยพี่น้อง เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับนี่ครับผม ธรรมชาติล้วนๆครับผม ปลาออกมาจากหนองละหานครับพี่น้อง นี่ครับ มาแล้วติปลาแยงมาแล้วติ พี่น้องปลาแยงมาแล้วครับ ไข่เต็มท้องเลยอาญาเลยพี่น้อง เอา
โอ้ยป้าจะ
เที่ยงกูไปสาปาดพี่น้องเมืองโตปลา อือ นี่ครับสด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 
อยู่เป่าหนองคือพี่ก่อนก็ได้หรอก
อืม หมานบ่บักลาหมานบ่ เอานั่นน่ะปลาน่ะเร็วๆถึงแล้วเอาโอ้ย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  มามายกขึ้นมายกขึ้นมาชมผลงานครับ
โอ้มันจะมาทันตลาด
โอ้นี่ครับปลาสิบโลอยู่บ่เนี่ย โอ้ยกบัวยกบัว คักแท้คักแท้ เห็นนะเบิ่งอุปกรณ์เพิ่นครับ โอ้น่าจะยิงหัวยิงหัวอื้อ
โอ้ยพอครับปุ๋ย
เออนะครับพี่น้อง พี่น้อง ปืนยอยเขียวนะครับติดตั้งแต่จอมเลยครับ โอ้ โอ้ปลายังนะ ปลาเข็ง <laughs> โอ้ปลาเข็งหนึ่งตัวปลาเข็งหนึ่งตัว ครับมาล้อลุ่นกันครับ หนึ่ง หนึ่งเดียวโอ้เผาหลุด ไปแล้วครับคุณนะครับโอ้ อาญาครับได้ถุงปุ๋ยหนึ่ง สมควรไปสมควรไป เรื่อยๆแหละพี่น้อง เอาหวานหวาน จวด <laughs> รุ่นพี่น้องตำบ่
บ่
เอ
ไม่เจ้าเมืองหรอกมันยัน
อ อันนี้อันนี้ยังจะเศร้าเดี๋ยวนะ
มาเมื่อกี้เหรอ
ดีมากินอ่ะโอ้ครับนี่ ครับโอ้ ตัวป่าแยงไหมนัด บรรยากาศครับ มันขืนป่าต้องน้ำแห้งกว่านี้
น้ำเถอะ
มันอยู่เอาจัดไปเย่เสียโอ้นี่ครับทางเงินแปลนเบิดนะครับ ผู้ใดบ่มีความสามารถอย่างนี้มาวานนะครับทางนี้รับรองครับบ่ได้แห่คืนหรอกครับ ก่อตานสองข้างพี่น้อง <laughs> เอออย่าเสี่ยงครับอย่าเสี่ยงครับ โอ้ เอามาลุ้นอีกบาทหนึ่งต่ำบ่
ไม่แล้วปากกาถือก็ เริ่มเงียบแล้ว เงียบแล้ว
บ่มีแดดแล้วค่ำแล้วเด้จังหกโมง
เอานี่คน
ต่ำบ่ โอ้แต่ว่าย้ำแรงมาวันหอมนี่นี่ถึกดีแล้วนะ นี่ครับผมจากเส้นน่ะ
ดี
เอา ขาวมีตัวงามครับเนี่ย ครับผมพี่น้องกับพามาเบิ้งนี่ครับห่างจากนาทอครับประมาณจากสองร้อยเมตรครับผมมาเบิ้งบรรยากาศไกลๆครับก็ขอ จบคลิปนะครับผมเพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง หาปลาธรรมชาติเนาะ มีคลิปดีๆมาฝากพี่น้องอีกครับสวัสดีครับ